ชาวราศีเมษนะครับในเรื่องของดวงชะตาครึ่งเดือนแรกของมกรานะครับเข้าศักราชใหม่ต้นปีแล้วนะฮะเริ่มที่เรื่องของการเงินก่อนนะครับในช่วงนี้ไม่ใช่ราหูค้นทรัพย์ด้วยนะฮะพระเกตุก็ค้นทรัพย์ตามด้วยนะครับเรียกว่าในช่วงนี้มีดาว2ดวงอยู่ในจุดที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับมันมีเคล็ดลับอย่างนะครับถ้าปกตินะมันจะเป็นเงินที่ไหลออกแบบต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพระราหูค้นทรัพย์ตัวเดียวก็ยังอ่วมเลยนะพระเกตุค้นอีกทีนะครับเรียกว่าจะแห้งกระเป๋าได้เลยฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะมีโอกาสนะครับควรหาบางคนอาจจะอยากจะมอบนะครับเงินให้กับใครนะครับให้กับบุพการีฝากไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับสมัยก่อนเขาก็ใช้เอาเงินเวลาดวงแบบนี้นะเงินฝังตะตุ่มนะฮะฝังไหฝังกำปั่นนะฮะเอาไว้อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นหนึ่งนะครับช่วงนี้ครึ่งเดือนนี้นะอย่าพกเงินแบบติดตัวเยอะเกินนะครับเพราะมีเท่าไหร่มันจะใช้หมดเลยอย่างที่2ครับพยายามแบบถอนยากๆนิดนึงนะมีอะไรก็พยายามแบบ หาเรื่องถอนหรือว่าดึงเงินให้นานที่สุดนะครับแล้วข้อ3นะครับบางคนเขาก็จะใช้ในการเอาไปซื้อสมัยโบราณนะครับก็เรียกว่ามันก็ไม่โบราณนักเนาะก็เรียกว่าซื้อพวกทองพวกอะไรที่มันเอาไปแปลงเป็นเงินสดได้ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับคือถ้าถือเงินสดไม่ค่อยได้นะครับแต่ยุคปัจจุบันคุณก็อาจจะใช้วิธีนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันถอนยากๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนนะครับหรือมีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินอยู่ตลอดเวลาเลยนะอะไรที่ยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้ออ่ะบอกงี้ก่อนนะครับเพราะว่า ในเมื่อค่าใช้จ่ายมันเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะมีถ้าเราจำเป็นต้องซื้อก็ซื้ออะไรที่มันยังไม่จำเป็นถ้าซื้อเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรายจ่ายอื่นๆที่มันวิ่งเข้ามาเดี๋ยวมันจะหมดไปซะหมดนะครับเดี๋ยวมันจะ เกลี้ยงซะนะเพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นก็ซื้อนะถ้ามันราคาที่มันโอ้โหแบบถูกตาต้องใจจริงก็โอเคก็ตามสะดวกนะครับประมาณนี้นะหรือบางคนก็บอกที่บอกก็ฝากไว้บุพการีฝากไว้กับแฟนนะครับแต่บางคนโหฝากไม่ได้เลยน่ากลัวกว่าฝากไว้กับตัวเราอีกนะฮะก็ดูแต่ละบ้านแตกต่างกันแล้วกันเนาะโอเคนะฮะก็ ต่อมาแล้วกันเรื่องของงานเรื่องเงินรายจ่ายออกแล้วนะเงินรายรับก็มีนะครับไม่ใช่ว่าราหูไม่ใช่ค้นทรัพย์อย่างเดียวนะครับไม่ใช่ค้นออกอย่างเดียว มันค้นให้ด้วยนะครับฉะนั้นแปลว่าถ้าใครที่ลงทุนทำอะไรในช่วงนี้คุณไปโฟกัสในสิ่งที่คุณลงทุนนะหรือว่าถ้าจะหาจ็อบพิเศษหรือหางานพิเศษอะไรนะครับในช่วงนี้ได้ก็ทำนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้งานนะครับพิเศษพิเศษในช่วงนี้ด้วยนะแล้วก็ประการต่อมานะครับกลุ่มดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของท่านที่ตั้งใจนะครับจะค้าขายนะครับในช่วงนี้หรือจะออนไลน์หรือจะเปิดตลาดใหม่ๆสามารถทำได้นะครับผมว่าเน้นในการเปิดตลาดใหม่ๆเน้นในการหา product สินค้าใหม่ๆเน้นในการทำการตลาดหรือว่าอาจจะกระตุ้นการตลาดนะครับในช่วงนี้มันจะมีข่าวดีนะเอาให้เต็มที่นะเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าครึ่งเดือนหลังนะครับ มันจะวุ่นๆมากกว่านี้นะครับแต่ช่วงนี้เขาเรียกว่า speed งานได้นะครับแต่ว่างานเร่งงานด่วนงานแทรกเข้ามาค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็งานที่ทำล่วงเวลานะครับเยอะเป็นพิเศษคุณอาจจะต้องทำงานแบบล่วงเวลานะครับที่ทำงานหรือว่าวันหยุดต้องทำงานอะไรประมาณนี้นะฮะแปลว่ากิจกรรมอะไรส่วนตัวเราไม่ค่อยมีละมันจะเป็นกิจกรรมเพื่อผู้อื่นกิจกรรมเพื่อ คนรอบข้างอะไรพวกนี้มากกว่านะครับฉะนั้นทำอะไรในช่วงนี้ก็รีบทำซะนะแล้วก็ถ้าใครจะหาเงินอะไรช่วงนี้ก็หาซะนะแต่ก็ต้องเก็บไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆคนราศีเมษเนี่ยค่าใช้จ่ายโดยรวมครับเอาจริงๆก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ มันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นถ้ามันไม่มีเก็บเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหนื่อยตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเหลือมันก็จะช่วงเหมือนกับ ตุนข้าวเปลือกข้าวสารเอาไว้นะครับพอช่วงหน้าหนาวนะครับฝนหรือว่าหน้าฝนตกหนักๆเราไม่สามารถที่จะทำธุรกิจกิจกรรมอะไรบางอย่างได้ถ้าบางช่วงที่ดวงไม่ค่อยดีนะเราก็จะได้ใช้นะครับที่เราตุนเอาไว้เอามาใช้นะครับฉะนั้นจำเป็นเลยคือ หาวิธีเก็บให้ รัดกุมแล้วก็พอกพูนแล้วก็ให้นานที่สุดเนาะโอเคต่อมาครับเรื่องของ การงานนะครับอย่างที่บอกครับว่างานเร่งงานด่วนเข้ามาแล้วผมว่างานการเงินนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับค่อนข้างจะพอที่จะเข้าทางเรานะบางทีมันจะมีเหตุปัจจัยนะครับที่ทำให้ได้เงินและงานพิเศษด้วยนะครับแต่รายจ่ายก็หาวิธีแบบ ปิดป้องเอานะไม่งั้นมันก็เหนื่อยมันก็เครียดเหมือนกันโอเคต่อมาฮะเรื่องของความรักบ้างครับคนที่โสดนะครับการคบหาพูดคุยนะครับกับใครในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เอาจริงๆมันอาจจะไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะบางที มันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับพยายามยืดหยุ่นแล้วก็ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกันบางทีมันคล้ายๆกันความรักมันคล้ายๆกันปลูกต้นไม้นะต้นไม้ใหญ่เพราะฉะนั้นต้นไม้ใหญ่กว่ามันจะโตสูงใหญ่มันต้องเจอแดดเจอฝนเจอลมนะครับเจอมรสุมเจออุปสรรคต่างๆนานาครับหรือคือเรียนรู้กันค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกถั่วงอกมันวันเดียว2วันมันก็งอกแล้วแล้วมันก็เรียบร้อยนะครับอยู่บนกระทะแล้วนะฮะฉะนั้นก็ไม่ค่อยยั่งยืนฉะนั้นก็อย่าเร่งสปีดเรื่องความรักกันส่วนเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วความรักดีเลยว่าไงแตกต่างกันนะความรักค่อนข้างดีครับคุณจะหวังผลได้นะฮะคุณจะทำอะไรหรือว่าจะกิจกรรมอะไรด้วยกันหรือจะไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับก็พอได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าตอนช่วงนี้ครับคนราศีเมษเนี่ยดาวศุกร์คือดาวประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับคือดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะฮะและช่วงนี้ดาวศุกร์มันอยู่คู่กับดาวเสาร์เพราะฉะนั้นมันไม่เสียแบบ 100% นะครับในฐานะของเรือนภพแต่ว่าเผอิญมันไปเสียในมุมของการไปอยู่คู่กับดาวพระเสาร์นั่นเองนะครับฉะนั้นมันจะมีเรื่องแบบ หงุดหงิดใจอยู่บ้างครับอะไรที่ไม่ได้เรื่องใจนะครับมันก็มีอยู่บ้างแปลว่าโดยรวมกับแฟนเรานะครับเรื่องใหญ่ๆไม่มีอะไรเลย แต่คุณจะหงุดหงิดเรื่องเล็กๆนะครับคุณจะหงุดหงิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับคุณจะหงุดหงิดกับสิ่งที่เราคาดหวังให้เขาทำอะไรให้แต่เราไม่เห็นว่าเขาจะทำอะไรให้สักอย่างประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็น่าหงุดหงิดกันนะ แต่เรื่องทั่วๆไปนะเรื่องสัพเพเหระในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับหรือว่าการวางแผนชีวิตอะไรบางอย่างนะครับคุณต้องกระตุ้นแฟนนะเอาจริงนะคุณต้องกระตุ้นผมก็บอกกระตุ้นแค่ไหนเต็มที่แล้วก็ได้แค่นี้นะฮะก็เอาตามสะดวกเนาะบางทีกระตุ้นแบบทางตรงทางอ้อมก็ต้องเอาบ้างนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมาเรื่องของใครที่เรียนอยู่นะครับมุมดาวการเรียนค่อนข้างเด่นนะฮะมันมีโอกาสที่จะได้วิชาใหม่ๆหรือว่ามาเก่งขึ้นนะช่วงนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าหาอะไรทำนะครับให้ได้เต็มที่แล้วก็อยากจะเรียนก็ พยายามศึกษาความรู้หลากหลายอย่างนะครับยิ่งดีนะคนราศีเมษ ยิ่งเรียนยิ่งเก่งจริงๆนะแล้วก็ศึกษาความรู้เลยได้ตลอดเวลานะฮะ ประการต่อมานะครับเรื่องของท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับมันมีชื่อเรื่องหนึ่งคือเรื่องของคนขอความช่วยเหลือนะครับอย่างแรกครับอย่างที่2คือมันมีงานเร่งงานด่วนนะครับหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่แบบเหมือนจะไม่ว่างแต่เหมือนจะว่างแต่ไม่ว่างเอาประมาณนี้ครับแล้วก็อย่างที่2คือเรื่องของงานที่ลำบากใจนะครับจนจะเจองานหรือโปรเจกต์หรือว่าอะไรบางสิ่งที่แบบ ทำแล้วลำบากใจนะก็พยายาม control นะครับเรื่องของอารมณ์ดีๆแล้วกันเพราะว่ามันจะมีเรื่องที่ทำให้เราแบบลำบากใจแล้วก็ผู้ใหญ่หรือหัวหน้านะครับท่านอาจจะทำให้เราลำบากใจเหมือนกันนะโอเคต่อมาท่านอยู่ในวัยสวครับเรื่องแรกเลยครับท่านอยู่ในวัยสวคือ1มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานข้อ2นะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของหงุดหงิดกับลูกหลานนะครับบางท่านนะบางบ้านนะครับเดี๋ยวต้องบอกว่า ลูกหลานบางคนไม่ใช่ลูกหลานทุกคนนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของ ท่านที่ตั้งใจนะครับจะ ไปดูตรวจสุขภาพนะครับพยายามนะครับผมว่ารีบๆไปก็ดีนะคุณจะได้แบบรู้สุขภาพร่างกายว่าต้องทำยังไงนะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของถ้าใครที่อยากจะทำอะไรนะครับในช่วงนี้คนที่อยู่ในวัยสวนะให้รีบทำนะครับอยากเจออยากไปอยากกินนะครับไม่มีหรอกผมมองว่าเดี๋ยวช่วงครึ่งเดือนหลังมันจะมีอะไรแบบยุ่งๆเป็นพิเศษนิดนึงแล้วกันเนาะโอเคต่อมานะฮะเรื่องของเลขมงคลบ้างครับมี1869ครับแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข7ครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีเหลืองนะครับที่ใช้ได้เนาะสีชมพูนะครับที่ใช้ได้นะฮะแล้วก็สีน้ำเงินครับแล้วก็อีกสีคือสีม่วงครับส่วนสีที่ไม่ค่อยใช้กันนะครับหรือว่าเลี่ยงๆนะครับคือสีแดงครับแล้วก็วันที่ดีครับมีดังนี้ฮะมีวันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันพุธแล้วก็วันศุกร์ครับวันที่ติดขัดนะครับคือวันอังคารนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็เรื่องของการทำบุญครับมีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับที่เกี่ยวข้องกับคนพิการเกี่ยวข้องกับ กิจกรรมทางศาสนาของเรานะครับแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของเด็กนะครับนี่แหละจะดีเป็นพิเศษนะฮะโอเคเนาะก็ น่าจะครบแล้วนะใครที่เรียนนะครับต้องบอกว่าเน้นนิดนึงนะมีสมาธินิดนึงนะครับช่วงนี้จะมีอะไรที่แบบทำให้เราไขว้เขวได้นะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายระวังอย่างครับคือเรื่องของใครเป็นความดันต้องระวังใครเป็นเบาหวานต้องระวังนะครับแล้วก็ร้อนในนะครับและอีกอย่างคือน้ำหนักตัวที่เผลอนิดเดียวนะครับมันขึ้นแบบไวมากแต่กว่าจะกดลงใช้เวลานานมากนะฮะฉะนั้นก็ดูแลร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะครับช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยดีนะใครที่แบบทำไมช่วงนี้เหนื่อยวุ่นวายใจครับดีครับดวงมันต้องเหนื่อยต้องวุ่นต้อง เครียดนะครับแต่เครียดนี่อย่าเครียดเยอะนะฮะแต่ว่าต้องเหนื่อยๆนะครับดวงมันให้เหนื่อยแล้วมันจะผลดีกำลังจะตามมานะฮะแต่ถ้าสบายเนี่ยคุณพยายามหาอะไรให้เหนื่อยๆยุ่งๆเข้าไว้นะครับมันจะมีข่าวดีๆตามมานะครับเร่งทำให้ข่าวดีๆมาไวขึ้นนั่นเองนะครับโอเคไปแล้วฮะโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ